โอ้ เอาอะไรใส่ดีไข่น้ำ
อ้าว เอาอะไรก็ได้
เออ
อะไรก็ได้
ยกถุงไปเลย
เออ
ยกถุงเลยดีกว่า
เออ
ง่ายดี
เออ
โอ้
อะไรก็ได้ที่เป็น
เนาะ
เป็นเป็นอาหารเจนะ
ได้หมดเลยเนาะ เนาะจานเนาะ
ได้ได้ได้
จานไปเลย
อ้าวสาธุ
พระมาแล้วเด้อ
พระมาแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไข่น้ำค่ะ
อ๋อไข่น้ำ
ทอดใส่ไข่ก็ได้
เหรอ
ผัดได้แกงได้
อืม
ได้หมดเลย
แต่อาตมาฉันเจนะ ให้
เจได้
ให้อยู่ดีมีความสุขนะ
ทอด10 บาท
สาธุ
ปล่อยบ้านนู้น
มา ไข่น้ำนะ
จ้าไข่น้ำจ้ะ ทอดใส่ไข่ได้นะก็
ฮะ
ทอดใส่ไข่ก็ได้
อ๋อแต่อาตมาฉันเจนะฉันเจไม่ได้ฉันไข่นะฉัน ไม่ได้ฉัน
ก็แกง
แกงได้แกงให้อยู่ดีมีความสุขนะ